我们很多的苦
ความทุกข์มากมายของเรา
啊，包括所有的病，
รวมถึงโรคต่างๆ
它根本引发的原因呢，其实还是我们的精神
สาเหตุมันเกิดจากอะไรล่ะ แท้จริงแล้วก็คือโลกจิตวิญญาณของเรา ก็คือ
啊，也就是
ล้านความคิดมาจากจิตใจ
万念由心，万事由心，
ล้านความคิดมาจากจิตใจ ทุกข์และสุขทั้งปวงทั้งหมดมาจากใจของตนเอง
一切苦和乐都是由自己的心，
ก็คือโลกแห่งจิตวิญญาณ
也就是精神世界。这个过程啊，
กระบวนการนี้คล้ายกันมากกับ
就很像
มีหอยชนิดหนึ่ง
那个有一种
ที่มีไข่มุก
长珍珠的那种蚌壳一样。比如说这个珍珠长珍珠这个东西呢，
ตัวอย่างเช่นไข่มุกนี้ สิ่งที่ให้เกิดไข่มุกนี้มันเริ่มจากการเป็นเม็ดทรายเมล็ดเล็กๆ
它一开始就可能一粒小小的小沙子，啊，
อาจจะอยู่ใต้ผิวหนังของมัน
可能在它的皮肤下或者肚子下面，
หรือใต้ท้อง
啊，
มันเริ่มหล่อเลี้ยงมันอย่างช้าๆ
慢慢的开始营养，
มันค่อยๆซึมซับไม่หยุดที่จะซึมซับสสารบางอย่างในมหาสมุทร
它不断的吸收，不断的吸收着海洋当中的一些物质，啊，珍珠是这么做成的，
ไข่มุกเกิดจากกระบวนการนี้
那有很多的肿瘤，
อย่างนั้นมีเนื้องอกมากมายโรคร้ายมากมายถูกสร้างมาแบบนี้ด้วย
很多的疾病也是这么生成的。
มะเร็งของบางคนหรือเนื้องอกนั้น
有些人的癌症或者那个肿瘤，
บ้างก็เกิดจากความโกรธ
有些是生气造成的。你说生气不就情绪吗？
คุณบอกว่าความโกรธนั้นก็คืออารมณ์อารมณ์สะสมอยู่ข้างใน
情绪积累在
ในอวัยวะบางส่วน
某一个脏腑当中，啊，长时间不断的积累，不断的积累，
สะสมระยะยาว ปล่อยมันออกไม่ได้
而不能够把它释放了，啊，不能把它变成液体，变成气体走了
ไม่สามารถที่จะเปลี่ยนเป็นแก๊สหรือของเหลวได้ไปแล้วก็ดีแล้วเขาไม่มีปล่อยออกไม่ได้
也就好了，没有释放不出来，最后积累就变成肿瘤。
สุดท้ายก็สะสมกลายเป็นเนื้องอก ดังนั้นเราจึงหวังให้ทุกคนสามารถเข้าใจความจริงข้อนี้
所以我们希望大家就是能够懂得这个道理，用一个更高的
ใช้มุมมองโลกที่สูงขึ้น
世界观、更高的
วิธีคิดที่สูงขึ้น
思维方式，啊，
ที่จะเผชิญกับทุกสิ่งในโลกอีกครั้ง
来重新的面对世界间的一切。